พามาพักผ่อนชิลๆกับที่พักที่เชียงดาว
ที่นี่มีชื่อว่า Anda.Warin
ที่พักสุดน่ารักที่บรรยากาศโคตรจะฮิวใจเลยครับ ที่บรรยากาศดีและวิวสวยๆที่สามารถมองเห็นดอยหลวงเชียงดาวได้เลย พอเราเข้ามาเช็คอินเราก็จะได้ welcome drink แบบนี้เลยครับ ที่พอกินเข้าไปเนี่ยรู้สึกสดชื่นมากๆ พามา room tour กันเลยครับ ครั้งนี้เนี่ยเพชรมานอนบ้านอันดานะฮะ คือเดินเข้าไปก็จะเห็นห้องโถงแบบนี้เลย เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับ คือวิวสวยมากๆครับทุกคน ในบ้านอันดาเนี่ยจะเป็นบ้าน สอง ชั้นนะฮะ บนชั้นสองเนี่ยก็จะเป็นห้องนอนครับ ห้องคือกว้างมาก คือบรรยากาศตกแต่งออกมาได้ homey สุดๆครับ คือเหมือนได้มานอนบ้านพักตากอากาศนะฮะ และนี่คืออาหารเย็นของเราครับ จะเป็นเซตอาหารเหนือนะ อยากจะบอกว่าเพชรโคตรชอบเลย อร่อยสุดๆ แล้วก็วางมาที่ตอนเช้านะครับ คือบรรยากาศดีมากๆ หมอกลงเต็มไปหมดเลยครับ หมอกหนาจนเรามองไม่เห็นดอยหลวงเชียงดาวเลย <laughs> มุมที่เพชรชอบที่สุดก็คงจะเป็นมุมห้องโถงนี้ครับ คือแบบตื่นเช้ามา เปิดผ้าม่านแล้วออกไปชมวิว ได้เห็นสีเขียวของธรรมชาติ คือมันฮิวใจสุดๆเลยครับทุกคน บรรยากาศข้างนอกก็โคตรดี คือที่นี่ให้ความ privacy สุดๆเลยครับ เดินออกมาชมวิวนอกบ้านก็รู้สึกสบายตาและสบายใจมากๆครับ และนี่คือหน้าตาของอาหารเช้าของที่นี่นะ เป็นข้าวต้มสูตรโบราณของทางที่พักเลย คือชอบมาก อร่อยมาก และบ้านอานาเดี๋ยวยังมีมุมสวยๆที่เราถ่ายรูปเล่นได้อีกเยอะเลยครับ อย่างมุมนี้ก็จะเป็นมุมกระจกนะครับที่เราสามารถมองเห็นดอยหลวงเชียงดาวเลย และถึงฝนจะตกนะที่นี่ก็ยังจะ mood ดีมากๆ บอกเลยนะว่าชอบทุกอย่างของที่นี่สุดๆเลยครับ เป็นที่พักที่เรารู้สึกประทับใจตั้งแต่บรรยากาศแล้วก็การบริการด้วยฮะ บอกเลยนะใครมาเที่ยวเชียงดาวเนี่ยต้องมาลองพักที่นี่เลยนะครับทุกคน คือเราตกหลุมรักที่นี่มากๆอะและเราจะกลับมาซ้ำที่นี่อีกแน่นอน